ครับอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือก
แล้วแต่
ใช่ครับ คืออันนี้มันค่อยๆจะมาแทนลามิเนตครับผมเพียงแต่ว่าตลาดกับผู้บริโภคที่เป็นคนไทยมักจะติดปากคำว่ากระเบื้องยางมันต้องแบบของไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ถ้าเกิดไปพูดให้รุ่นคุณพ่อคุณแม่ผมฟังก็จะแบบกระเบื้องยางก็แบบเนี้ย
ใช่ใช่
สี่เหลี่ยมตารางเมตรละ10 บาท100 อะไรอย่างเงี้ยเหนียวมันๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เราเลย
เหนียวเหนอะเออใช่ไหม
เรียกของเราเองว่าเป็น luxury vinyl tile ก็คือว่าให้เรียกกระเบื้องยางเฉยๆมันดูแบบดูราคาต่ำไปหน่อย
อื ม อืมอืมอืมสรุปคือกระเบื้องยางที่ดีไม่หัก
งอแล้วไม่แตก
ไม่ควรจะหัก
แล้วมันควรจะงอไหมฮะ
มันงอได้แต่มันควรจะคืนรูป
งอได้เพราะมีความยืดหยุ่น
ใช่ครับคือสมมุติว่าเอามา36
อ๋อ
นิ้วเงี้ยงออย่างนี้ปุ๊บมันต้องคืนรูป
อ๋อ
ไม่ใช่งอแล้วก็คาอยู่รูปนั้นไม่ใช่ครับผมใช่ครับ
อ๋อฮะฮะ
ครับ
เผอิญวันก่อนได้ไปเห็นไอ้ตัวไวนิลอันหนึงเห็นเขาบอกว่านำเข้ามาจากอเมริกาหนามากเลยหนากว่านี้ประมาณเท่าหนึ่งได้มั้งฮะอย่างนั้นนะฮะไม่ทราบ
ครับ อ๋อจริงๆเรามีหนาถึง1 เซนก็มีนะครับผมแต่ว่าตลาดบ้านเรา 3 นิ้ว3
อ๋อ มันไม่ใช่
มิลก็พอแล้ว
สามีก็ทำไมอะฮะ
เพราะว่า ลูกค้าไม่จำไม่คือถ้าเกิดเป็นพวกออฟฟิศอย่างเงี้ยใช้5 มิลครับผมแต่ถ้า
อ๋อ
residence use เนี่ยก็แค่3 มิลก็พอ
อ๋อมันต่างกันที่ไหนคะความหนามันทำให้มันต่างมันการใช้งานมันต่างกันยังไงในเรื่องของความหนา
ใช่ครับผม คือยิ่งหนามันจะยิ่งทนต่อแรงกระแทกการขูดขีดการใช้งานนะครับผมคือออฟฟิศเนี่ยยิ่งหนายิ่งดี
อ๋อ อืมอืมอืม
เพราะว่าแบบว่าคนยืนอย่างเงี้ยหรือว่ารถเข็นหรือว่าแบบสัพเพเหระอะไรพวกเนี้ยมันจะ
อ๋อ
ทนทานกว่าครับผม
อืมราคาต่างกันเยอะไหมคะ3 มิล5 มิล
โอ้ถ้ามันเกือบเท่าหนึ่งอะครับผม
อ๋อ
เกือบเท่าหนึ่งคือยิ่งหนายิ่งแพงครับผม
อ๋อเป็นเท่าเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อโอเค
ฮะ
พวกนี้ถ้า
อันนี้ค่ะ
พวกนี้ถ้าสมมติของตกลงมาเนี่ยเป็นรอยเป็นอะไรมัน
ไม่เป็นครับไม่เป็นเพราะว่าทุกวันนี้ออฟฟิศเราก็ใช้ห้องประชุมก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกก็ไม่เป็นไรเลย
ไม่เป็นเลย
เก้าอี้ล้อเลื่อนอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับผม
ของเรารับประกันในส่วนของUV coating ด้วยเวลาเหมือนกับเฟอร์นิเจอร์ติดตั้งไปแล้วเนี่ยค่ะเฟอร์นิเจอร์บังแดดไว้ในส่วนที่ไม่โดนแดดเวลาเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์สีก็จะไม่ซีดตามกัน
อ
พอพูดืถึงสีซีดจะซีดไหมคะ
ม
อันนี้ไม่ซีดค่ะเรามี UV coating สังเกตว่ามันจะมีเงาๆพวกนี้เป็น
ไม่ซีครับ
UV coating
ครับ
กันพวกแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
รับประกันกี่ปีคะตัวนี้
ตัววัสดุรับประกัน10
อันนี้
ปีค่ะตัววัสดุใช่ค่ะรับประกันงานติดตั้ง2
10 ปีครับ ครับ
ปีเหมือนกัน
ครับ
อืม เอ้ยคือเห็นมันมีในสต็อกหลายสีอย่างเงี้ยมีในสต็อกทุกสีใช่ไหมคะถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มี volume ก็คือถ้าเป็นบ้านธรรมดา
จะมีที่อยู่ในแผงเนี่ยค่ะที่เป็นสต็อก
จะมีอยู่ในแผงเนี่ยครับผม
อ๋อ
เพราะว่าเราอ่ะเคยทำเหมือนว่า market study มาแล้วว่าลูกค้าชอบสีอะไรบ้างเราก็เคยสต็อกทุกสีแต่ว่า
ค่ะ
สีที่ขายดีก็จะอยู่ในนี้
สีที่ขายดีก็จะอยู่แค่นี้ครับผมื
อ มอืม
คือตลาดมันไม่เปลี่ยนไงครับผม
อืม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 
ครับ
ความรู้สึกคนไทยก็ยังชอบโทนที่เป็นสีไม้โทน
สีไม้
ค่ะ
น้ำตาลโทนน้ำตาลอะไร
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ความกว้างก็มาตรฐานใช่ไหม
อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คะอืม 6 นิ้ว
6 นิ้ว
6 นิ้ว
ความยาว90 เซน
ครับ
อืม
ต่อแผ่น
อืม
อันนี้ก็เกือบจะมาแทนไม้จริงเหมือนกัน
คงไม่มีใครเอาไปไว้ในบ้านมั้งคะมีไหมคะ
มีครับผม
อันนี้เป็นงานปูภายในเลยค่ะเพราะว่าจริงๆไม่แนะนำให้ปู
ปูภายในอย่างเดียวครับผม
อืม
ภายนอกเพราะว่ามันไม่บวมน้ำก็จริงแต่ว่าการติดตั้งมันใช้กาวเวลา
อ
ใช่
ฝนตกหรืออะไรมานี้มันจะร่อนออก
ืม
ใช่ครับ
ก็นี่เป็น
น้ำท่วมก็ร่อนออกแล้วพอมันแห้งก็ปูใหม่ได้เลยนะ
ปูใหม่ใช่ค่ะมันไม่เหมือนพวกลามิเนตถ้าโดนน้ำปุ๊บบวมปุ๊บก็ต้องทิ้งเลย
ใช่
<laughs> ฮะฮะ
เรา กำลังพัฒนา product หนึ่งที่ว่าปูโดยไม่ต้องใช้กาวไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นคือวางไปเลย
แล้วอยู่ยังไงอะคะคลิกเหรอ
คลิก เอ้ย
มันจะมีตัวหนึบๆข้างใต้
มีตัวคลิกด้วยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมันจะเหมือนคล้ายๆว่าเหมือนเขาเรียกอะไรตีนตุ๊กแกเหรอครับที่ว่าเหมือนจะดึงลงไปกับพื้นอย่างเงี้ยฮะ
ฮะฮะฮะ
อ๋อเหรอ
ก็เผื่อว่าน้ำท่วมก็เก็บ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 ขึ้นชั้นสามชั้นสี่แล้วก็
ลูกค้าติดตั้งเองได้
<laughs> พอน้ำแห้งก็มาปูใหม่ก็ได้
อ๋อที่บอกว่าเรากำลังพัฒนานี้พูดเหมือนกับว่าแบบเหมือนกับเข้าไปคุยกับโรงงานหรือว่ายังไงอะฮะ
ใช่เพราะว่าโรงงานมันต้องมี R&D ที่คอย develop product พวกนี้เรื่อยๆอะครับผม
แล้วสมมติว่าถ้าเป็นแค่เหมือนกับว่าความ requirement มาจากทางไทยซันอย่างเดียวโรงงานเขาทำให้อะฮะหรือว่ายังไง
ถ้าเกิดทางเซเรียล ส่วนมากเนี่ยเราจะทำตามตลาด
อ
ครับผมื
ม
เราก็จะแบบว่าผมเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยผมเดินทางไปจีนประมาณ5-6รอบ
อืม
แล้วก็ไปยุโรปบ้างเพื่อไปดูนวัตกรรมว่าเขามีอะไรใหม่บ้างอย่างเงี้ยครับผมคอยอัปเดตเพราะนวัตกรรมพวกนี้
อืมอืมอืม
ใช้เวลาประมาณปีกว่าๆกว่าจะเข้ามาในเมืองไทยอีกทีนึง
อ
เราก็ต้องโอเคเตรียมพร้อมว่าโอเคนะปีหน้ามีอะไรมาบ้างอย่างปีเนี้ย
ืม
ผมไปจีนมาเมื่อต้นปีที่แล้วเนี่ยมีไวนิลคลิกก็คือเป็นกระเบื้องยางนั่นแหละแต่ว่าคลิกกันเหมือนลามิเนต
อืมอืม อืม
ระบบเหมือนลามิเนต
ระบบเหมือนลามิเนตปีนี้กำลังจะมาลูกค้ากำลังเริ่ม require
เห็นแล้วล่ะเออเห็นแล้วเริ่มเห็นละ
ใช่ครับผม ก็เห็นตั้งแต่ปีที่แล้วตอนแรกๆก็โอเคก็รับรู้ไว้เพราะว่าลูกค้ายังไม่ค่อย
อืม อืม อืมอืม
respond เท่าไหร่ตอนนั้นก็ถามเหมือนกันแต่ลูกค้าไม่ค่อยต้อง
อืม มันจะทำให้ราคาสูงขึ้นนิดหน่อย
ก็นิดหน่อยครับผมแต่ว่ามันเหมือนมันประหยัดเวลาการติดตั้งด้วยมั้งครับ
อืมโทษนะคะเท่าที่ฟังมาคือแต่ละเจ้าหรือเท่าที่เราดูมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็แทบจะคล้ายกันหมดแล้วนะคะอีกหน่อยจุดขายของแต่ละบริษัทมันจะต่างกันยังไงอะคะ
ครับ ผมว่าจุดขายบริษัทผมเนี่ยผมขายบริการ after sale service กับความรับผิดชอบที่ดีอะครับ
อืมอืม
คือเราก็ได้ยินลูกค้าบ่นมาบ้างว่าคู่แข่งบอกโอ้ยเรียกมาตั้ง10รอบไม่มาอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเรียกไม่มาแล้วจนแบบเปลี่ยนสินค้าเลยก็มีอย่างเงี้ยครับผม
อืม
คือเราขายไปแล้วเนี่ยเราติดตามลูกค้าอย่างใกล้ชิด
อืม อืม
ลูกค้าโทรมาหาเข้าบริษัทเนี่ย ถ้าคือแบบถ้าเรื่องมาถึงพวกผมก็ต้องทำให้เร็วที่สุดบริการให้เร็วที่สุดครับ
อืม
เพราะว่าบอกตรงๆว่าตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาคือปัญหาเรื่องแรงงาน
อืม
แรงงานหายากมากเดี๋ยวนี้ แต่เรานี่เรา control ได้ก็คือว่าลูกค้าต้องการแรงงานเนี่ยหรือว่าการซ่อมแซมพวกนี้เรา respond ให้ทันที เราไม่ได้ว่าเดือนหน้านะคะ
อืม
อีก3อาทิตย์ค่อยว่ากันนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อืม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 
คือเราต้องรับผิดชอบในกับสิ่งที่เรา
แสดงว่า differentiation จริงๆไม่ใช่ตัว product แล้ว
จริงๆเนี่ยผมว่ามันเป็นของคู่กันมากกว่าครับ
อืมอืม
คือบางทีเนี่ย ถึงแม้ product อาจจะหน้าตาเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ feeling ที่ว่าลูกค้าจะได้จากเราอย่างเงี้ยด้วยแบรนด์ของเราก็ตามหรือว่าด้วยชื่อเสียงบริษัทก็ตามเนี่ยผมว่าเรื่องบริการเนี่ย
อืม อืม
CRM สมัยเนี้ยมาก่อน
อืม
ให้ของแพงแต่ CRM ห่วยเนี่ยผมว่าก็ขายไม่ได้เท่าของถูกแต่ CRM ดีนะครับ
อืมอืมอืม
จริงๆอันนี้คือประสบการณ์ที่ทำมาจริงๆครับ
อืมอืม ค่ะโอเค